นี้เป็นตลาดงั้นรึ หรือว่ากฎระเบียบที่นี่เบาเกินไปจนพวกเจ้าไม่กลัวเกรงกันแล้ว หงอู๋สาวใช้ข้างกายซีเหลียงเซียนก้าวขึ้นหน้า กวาดตามองบ่าวรับใช้ที่มามุงชมฉากสนุกแวบหนึ่ง ทำให้สาวใช้เหล่านั้นหวาดกลัวจนรีบร้อนคารวะแล้วจากไป จิ้งกั๋วกงแม้จะเกิดถือกำเนิดในตระกูลซีเหลียง ทว่าหลายปีฝึกวรยุทธ์ กฎระเบียบในเรือนหาได้เคร่งครัดเฉกเช่นเดียวกับผู้ดีตระกูลอื่น แต่อย่างไรก็ยังรับไม่ได้ที่บรรดาสาวใช้กล้าเอตโลใส่กันต่อหน้าเจ้านายเช่นนี้ ท่านหญิง จือหลานปลักปลำบ่าวเจ้าค่ะ ลู่เชี่ยวกล่าวขึ้นอย่างไม่ยินยอม ซีเหลียงตานเจ้านายของตนเป็นน้องสาวของซีเหลียงเซียน ทั้งคู่ล้วนเป็นบุตรบุตรีที่ถือกำเนิดมาจากหานฮูหยิน และเป็นบุตรสาวที่รักไม่ต่างกัน ฐานะของลู่เชี่ยวถึงได้สูงส่งไปด้วย ตอนนี้ซีเหลียงเซียนอยู่ตรงนี้แล้ว นางย่อมไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดมือไปแน่ ซีเหลียงเซียนมองสาวใช้ ซีเหลียงเซียนมองสองสาวใช้แวบหนึ่ง แต่มิได้เอ่ยคำใด จือหลานน้ำตาคลอเบ้า ท่าทางเหมือนกำลังถูกรังแก ดูไปแล้วช่างน่าสงสาร ทว่ากลับทำให้ดวงตาของซีเหลียงเซียนเป็นประกายเย็นวาบขึ้นมา นางถือกำเนิดในตระกูลใหญ่ให้ความสำคัญกับกิริยามารยาท ย่อมไม่ชื่นชอบการกระทำที่นอกลู่นอกทาง เพียงแต่พี่สี่เป็นบุตรชาย ซึ่งถือกำเนิดจากอนุภรรยาเป็นที่ชื่นชมของบิดา นางจึงพูดอะไรมากไม่ได้ซีเหลียงเซียนนั่งอย่างสง่างามท่ามกลางการปฏิบัติของบรรดาสาวใช้ อมยิ้มแล้วเอ่ย ของอะไรที่คู่ควรให้พวกเจ้าทะเลาะวิวาท ซ้ำยังกล้าส่งเสียงดังต่อหน้าผู้คนทำให้ตัวเองเสียมารยาทที่ดีไปด้วย จือหลานเม้มปากแน่น รีบแย่งโอกาสก้าวขึ้นหน้าก้าวหนึ่งแล้วยื่นตลับแป้งเคลือบตลับหนึ่งมาเบื้องหน้า เป็นแป้งบงกชหิมะตลับนี้เจ้าค่ะ เดิมทีก็หาใช่ของที่มีราคา ค่างวดอะไร เพียงแต่เป็นแป้งที่บ่าวสั่งทำขึ้นเอง หลายวันก่อนมันหายไป แล้วบ่าวพักอยู่ห้องเดียวกับลู่เชี่ยว ไม่รู้เหตุใดหลายวันต่อมา นางจึงมีแป้งตลับเดียวกัน เมื่อครู่บ่าวจึงแค่ถามนางเท่านั้นเจ้าค่ะ คำพูดนี้มีมารยาทและฉลาดแยบยล สูงส่งกว่าลู่เชี่ยวถึงสองขั้น ซีเหลียงเซียนมองหน้าลู่เชี่ยวที่ยังไม่รู้ตัว สาวใช้คนนี้ก็เหมือนกับน้องสาวนางไม่มีผิด เจ้านายเช่นไรก็มักจะเลี้ยงบ่าวออกมาเช่นนั้น ทั้งตรงไปตรงมาทั้งหยิ่งผยองในอำนาจ ไร้ประโยชน์สิ้นดี นางยื่นมือรับตลับแป้งจากมือจื่อหลาน เป็นตลับสีเขียว เคลือบขาวเล็กๆ แม้จะไม่มีราคาค่างวด แต่ก็ดูงดงามไม่น้อย พอเปิดออกดูพบว่าในนั้นมีแป้งสีเขียวอ่อนเป็นชั้นๆ เนื้อแป้งดูนวลตา มีร่องรอยถูกใช้ไปแล้วบางส่วน บนฝาตลับกดประทับด้วยลายดอกเก๊กฮวยน้อยน่ารักหลายดอก กลิ่นหอมอบอวลทำให้คนหลงไหลได้ไม่ยาก หงเหลียนอดไม่ไหวส่งเสียงหัวเราะอย่างเหยียดหยัน ก็แค่แป้งตลับเดียว ซ้ำยังเป็นสีเขียวอีก ใช้แล้วให้เหมือนเต่าหัวเขียวไม่มีผิด น่าเสียดายที่พวกเจ้าเป็นถึงสาวใช้คนสนิทของเจ้านาย เหตุใดจึงได้ตาต่ำนักนะ ทำตัวให้สาวใช้คนอื่นหัวเราะเยาะเอาได้ ซีเหลียงเซียนเองก็แปลกใจ บรรดาแป้งตลับในจวนก็ล้วนแต่สั่งทำขึ้นทั้งนั้น สาวใช้ทั้งหลายก็มีใช้ไม่ขาดแคลน แม้แป้งตลับนี้จะให้กลิ่นหอมรันจวนใจ ทว่าสีเขียวเช่นนี้นางไม่เคยเห็นมาก่อน ดูไปแล้วหาใช่ของดีมีชื่อ ทำไมถึงต้องตบตีแย่งชิงกันด้วย ลู่เชี่ยวเบ้ปาก พี่หงเหลียนไม่รู้อะไร แป้งตลับนี้แม้ไม่ใช่ของล้ำค่าราคาแพง แต่สรรพคุณล้ำเลิศนัก และเป็นแป้งที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ๆ แค่ใช้เพียงบางๆ ก็ทำให้ผิวพรรณนวลเนียนดุจผุดผ่องกระจ่างตา พอได้ยินเช่นนั้น ซีเหลียงเซียนกับหงเหลียนก็พินิจใบหน้าของจือหลานและลู่เชี่ยวอย่างละเอียด แล้วก็เห็นจริงตามที่สาวใช้บอก ผิวพรรณแต่เดิมของลู่เชี่ยวกับจือหลานก็หาใช่จะขาวสะอาดผุดผ่อง ทว่าตอนนี้ดูไปแล้วช่างสดใสขาวกระจ่างดุจสะท้อนแสงได้ ไม่มีสตรีใดที่ไม่ชื่นชมแป้งแต่งหน้า ซีเหลียงเซียนถามด้วยความประหลาดใจ เมื่อครู่เจ้าบอกว่าแป้งนี้ทำขึ้นมาใหม่ๆ ทำจากที่ไหน ลู่เชี่ยวกับจือหลานสบตากันแวบหนึ่ง ทั้งคู่มีท่าทีลังเล นานครู่ใหญ่จือหลานก็ตอบเสียงแผ่ว มั่วเจียเป็นคนทำเจ้าค่ะ พอได้ยินคำว่ามั่วเจีย ซีเหลียงเซียนก็มีสีหน้าแข็งทื่อ จริงหรือที่แท้ก็ฝีมือมั่วเจีย น้ำเสียงนี้ฟังไม่ออกว่ายินดีหรือว่าโกรธเกรี้ยว แต่ทุกคนที่อยู่ในสวนดอกไม้ต่างรู้ดี ฐานะของซีเหลียงมั่วในตระกูลนี้กินอยู่อย่างลำบาก ว่ากันตามลำดับแล้วนางย่อมอยู่เหนือซีเหลียงเซียน เพราะนางเป็นบุตรสาวคนเดียวของฮูหยินใหญ่ ว่ากันตามกฎ นอกจากบุตรชายคนโตแล้ว ฐานะของนางย่อมสำคัญที่สุด ทว่านับแต่โบราณกาลมา สตรีที่โดดเด่นเกินหน้าเกินตาผู้อื่นย่อมเป็นที่ติฉินนินทา นับประสาอะไรกับหลานฮูหยินที่เคยปลอมตัวเป็นชายเข้าไปในกองทัพ ก่อเรื่องไว้จนวุ่นวายไปหมด โชคดีที่แม่ทัพหลานไปขอร้องฮ่องเต้ไว้ หลานฮูหยินจึงได้รอดพ้นจากความผิดใหญ่หลวง ซ้ำยังได้แต่งเข้าตระกูลยิ่งใหญ่ของแว่นแคว้น ทว่าหลังจากบิดาของหลานฮูหยินซึ่งเป็นแม่ทัพอันดับหนึ่งตายจากไป นางกลับโดดเดี่ยวเหมือนถูกทอดทิ้ง หลานฮูหยินผู้เคยได้รับฉายาหงเพลิงที่ยิ่งใหญ่ พอแต่งเข้าตระกูลสีเหลียงก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับราชสำนักอีกเลย หลังจากล้มป่วยก็หันหน้าเข้าสู่ทางธรรม ตัดขาดโลกภายนอกมานานสิบกว่าปี ไม่สนใจใยดีบุตรสาวเพียงคนเดียวของตนแม้แต่น้อย ต่อมาหานฮูหยินแต่งเข้าตระกูลโดยมีฮ่องเต้พระราชทานสมรสให้ แต่งเข้ามาไม่นานก็คลอดบุตรชาย ฐานะจึงเลื่อนขั้นเป็นฮูหยินอันดับสองรองจากหานฮูหยินเพียงขั้นเดียว นับจากนั้นเป็นต้นมา บรรดาผู้คนต่างก็รู้จักเพียงฮูหยินรอง หรือหานฮูหยิน แห่งจวนจิ้งกัวกง แม้แต่บุตรสาวคนแรกที่นางคลอดออกมาก็กลายเป็นบุตรสาวคนสำคัญของตระกูล มีครั้งหนึ่ง ที่จิ้งกัวกงได้รับชัยชนะกลับเมืองหลวง ซีเหลียงเซียนก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์แต่งตั้งเป็นท่านหญิงตวนหยาง ซีเหลียงมั่วที่เกิดปีเดียวกับซีเหลียงเซียนจากมารดาซึ่งเป็นฮูหยินใหญ่ กลับต้องวางตัวลำบาก ตำแหน่งบุตรสาวคนสำคัญของตระกูลถูกแย่งชิงไป ในบัญชีรายชื่อของตระกูลเขียนเพียงว่านางเป็นบุตรสาวของหลานฮูหยิน ไม่รู้ว่านี่คือการกระทำโดยเจตนาหรือไม่ ตอนที่นางยังเล็ก จิ้งกัวกงก็พูดคุยกับนางอย่างเย็นชา ดังนั้นนางจึงมักไม่ปรากฏตัวต่อหน้าจิ้งกัวกง ทำให้หลายปีมานี้จิ้งกัวกงเองแทบจะจำไม่ได้เสียด้วยซ้ำว่าเขามีบุตรสาวคนนี้อยู่ เมื่อบิดาไม่รักมารดาไม่สน ซีเหลียงมั่วอยู่ในจวนแห่งนี้จึงเทียบได้กับสาวใช้ระดับสูงเท่านั้น ฐานะนางจึงตกอยู่ในสภาพกึ่งบ่าวกึ่งนายไม่ชัดเจน แต่ว่ากันตามจริงแล้วซีเหลียงมั่วก็ยังคงเป็นพี่สาวใหญ่ หลานฮูหยินก็ยังคงมีชื่อตำแหน่ง มีตำแหน่งในตระกูล เรื่องนี้จึงทำให้ซีเหลียงเซียนรู้สึกอึดอัดนัก คราวก่อนมั่วเจี๋ยคุกเข่าอยู่หน้าห้องบรรพชน ไม่รู้ว่าขาดีขึ้นมาบ้างหรือยัง แต่ตอนนี้กลับสามารถทำแป้งตลับนี้ออกมาได้ คงต้องไปดูให้เห็นด้วยตาสักหน่อยแล้ว ซีเหลียงเซียนเรียนรู้มาจากหานฮูหยินเจ็ดแปดส่วน ไหนเลยจะไม่รู้ว่าบรรดาบ่าวรับใช้พวกนี้คิดอะไรอยู่ ถือโอกาสนี้ไปดูเรือนของซีเหลียงมั่วเสียหน่อย จะได้ดูด้วยตาตนเองว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ไปรุ่ยมองเห็นกลุ่มคนที่เดินตรงมาแต่ไกล ก็รีบร้อนปิดผ้าม่านสีน้ำเงินหนา แล้วหันไปกล่าวกับสตรีชุดขาวที่กำลังยืนอยู่ข้างหน้าต่างนั้น คุณหนูมีคนมาเจ้าค่ะ ดูไกลๆน่าจะเป็นท่านหญิงเจ้าค่ะ ไปเหมยกับป้าหลิวตายจากไปแล้ว บรรดาฮูหยินที่ดูแลตระกูลทำราวกับลืมไปว่าต้องหาสาวใช้คนใหม่มาให้ซีเหลียงมั่ว ดังนั้นไปลุ่ยที่ทำงานหนักอยู่นอกเรือนจึงต้องเข้ามาปรนนิบัตินางแทน มือของซีเหลียงมั่วที่กำลังดำตำกลีบเกสรดอกไม้หยุดชะงักมาสิดี ไม่มาจะสำเร็จได้อย่างไร เห็นท่าทางซีเหลียงมั่วตำกลีบเกสรดอกไม้อย่างเชื่องช้า ไม่มีความกังวลแม้สักนิด ไปรุ่ยก็ให้รู้สึกประหลาดใจ นับตั้งแต่เดือนสองที่เกิดเรื่องขึ้น สาวใช้ที่ปฏิบัติคุณหนูในเรือนนี้ก็เหลือเพียงตนกับป้าไป ที่ทำงานใช้แรงเพียงสองคนเท่านั้น หลังจากคุณหนูถูกบังคับให้ดูการลงโทษแล้ว นางก็ล้มป่วย หลังจากฟื้นขึ้นมาก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่ได้เป็นคนขี้กลัวที่ชอบหลบซ่อนอยู่หลังม่านไม้เหมือนดังแต่ก่อน แม้จะยังพูดน้อยทว่า กลับมีราศีเยือกเย็นแผ่ซ่านรอบกาย ทำให้คนที่พบ เห็นรู้สึกหนาวสะท้านในอก ไม่นานนัก เสียงวางอำนาจของหงเหลียน ก็ดังอยู่หน้าเรือน ท่านหญิงมาถึงแล้วยังไม่รีบออกมาต้อนรับกันอีก ไปลุ่ยได้ยินก็รีบเปิดประตูออกไปคารวะซีเหลียงเซียน จากนั้นก็หลบให้ซีเหลียงเซียนก้าวเข้ามาในเรือน ซีเหลียงเซียนมองประเมินเรือนหลังเล็กที่นี่เทียบกับเรือนบ่าวรับใช้แล้ว ถือว่าสะอาดกว่า แต่ก็ยังเรียบง่ายไม่แตกต่าง ทว่าเทียบกับเรือนหลานเซียน ของนางไม่ได้แม้แต่น้อย รอบเรือนปลูกดอกไม้ประจำสี่ฤดูไว้ประปราย เปรียบกับก่อนหน้าแล้วก็ถือว่ามีสง่าราศีขึ้นหลายส่วน น่าประหลาดจริง ปีก่อนที่นางผ่านมายังเรือนหลังนี้ จำได้ว่าเป็นเรือนที่ดูเก่าและทรุดโทรมมาก ซ้ำมีกลิ่นเหม็นอับลอยออกมาด้วย หลังจากเกิดเรื่อง ในเดือนสองแล้ว ก็ควรที่จะไม่มีคนมาใส่ใจ ดูแลถึงจะถูก ทำไมถึงได้เปลี่ยนมาเป็นมีชีวิตชีวาเช่นนี้ได้ เหตุใดวันนี้ท่านหญิงถึงมีใจมาเยือนที่นี่ได้ เรือนของข้าเก่ามาก เกรงว่าจะทำให้ท่านหญิงต้องลำบากแล้ว สีเหลียงมั่วกล่าวอย่างนอบน้อม แล้วส่งถ้วยชาให้ สาวใช้รีบเข้ามารับถ้วยชาแทนสีเหลียงเซียน หญิงสาวที่มีสถานะกึ่งบ่าวกึ่งนายจะมีชาดีดื่มได้อย่างไร ท่านหญิงย่อมลำบากใจที่จะรับไว้แน่ ได้ยินว่ามั่วเจี๋ยทำแป้งสูตรใหม่ขึ้นมา ดูท่าแล้วขาของเจ้าคงดีขึ้นมาก น่าเสียดายจนป่านนี้พี่ชายรองยังไม่ฟื้น ซีเหลียงเซียนหัวเราะ ด้วยน้ำเสียงแฝงในเยือกเย็น พลางจ้องซีเหลียงมั่วไม่วางตา ซีเหลียงมั่วก้มหน้าต่ำ ตอบกลับเสียงเบา ขอบคุณท่านหญิงที่เป็นห่วง หลายวันมานี้ขาข้ายังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ แม้จะสามารถลงจากเตียงได้ แต่ก็เพียงเดินไปมาในเรือนนี้เท่านั้น แต่ละก้าวก็ช่างเจ็บปวด และเชื่องช้ามาก ดังนั้นจึงได้ปลูกดอกไม้รอบเรือน เพื่อเพิ่มความสดชื่น ไหนๆก็ปลูกแล้วจึงมีความคิดว่าน่าจะเอามาทำเป็นแป้งทาหน้าด้วย ในเมื่อท่านสละเวลามาถึงที่นี่แล้ว อยาก